Welcome to Story. Ladies and gentlemen ขอเสนอเรื่องชีวิตของหนอนน้อย โดยนางสาวนลิเนต พึ่งรัตนา ก่อนนั้นก็เอาไปทอดก่อน เสร็จแล้วก็โรยเส้นมาเรื่อยๆ โรยไปโรยมานำมาหมุนกับเครื่องปั่นด้าย หมุนไป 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 และก็หมุนกลับ หมุนกลับ เสร็จแล้วก็นำมาทอดในน้ำมัน ทอดไปทอดมา เราก็จะได้เส้น เสร็จแล้วนำมารีด รีด รีด นี่คือจุดจบของหนอนน้อยผู้น่าสงสาร น่าสงสารจริงๆ น่าสงสาร ขอบคุณค่ะ